สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ PlayFulRide วันนี้นะครับ เราเดินอยู่ลานโมโตเพกาวครับ เมื่อกี้เราถ่ายรายการกันอยู่
ครับผม
แล้วมาเจออสุรกายยักษ์จาก Benelli หนึ่งคัน
มาเจอตัวหนึ่งนะครับ
ตัวหนึ่งใหญ่
ซึ่งเราไม่เคยทำรีวิวนะรุ่นนี้
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับ ก็เลยเกิดความคับข้องใจนะครับว่าไอ้ Benelli ที เอ็น ที เนี่ย
ใช่
มันมีจุดเด่นยังไง
เออ เมื่อกี้เรานั่งรีวิวรถ present กันอยู่เมื่อกี้เราหันมาเขาจอดอยู่ตรงนี้พอดีนะดูจอดแปลกๆอะ
ครับผม
จอดดูเด่นๆ
อืม
นะเกะกะคนอื่นแล้วแล้วมาดูนิดนึงนะ
อืม
ครับก็ Benelli แปดเก้าเก้าเนี่ย ผมเห็นมันจอดในโชว์รูมเรานานแล้วนะ
ครับ
ก็ยังไม่มีใครมาจับจองไปสักที
อืม
เออก็เลยมาดูว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นยังไงดีวะคันนี้
คือเขาเอาไปแอบอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่าคือคนไม่รู้ว่าที่เนี่ยมีตัวนี้ขายด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็พอดีผมไปถามราคา
ก็ อืม
ถามราคาโปรโมชั่นมา ตอนแรกประมาณ ห้าแสนกว่า
อืม
นะครับ เพราะตัวนี้ต้องบอกก่อนมันเป็นตัวนำเข้าเนาะ แต่ตอนนี้ราคาผมถามไอ้ไอ้แปดเก้าเก้าเนี่ยราคาเท่าไหร่ เขาบอกอยู่
อืม
สี่แสนเจ็ด
สี่แสนเจ็ด
สี่แสนเจ็ด แต่นะครับผู้จัดการทาง Benelli เขาบอกมาว่า หนูมี voucher อีก เจ็ดหมื่นนะพี่
จะได้เป็นผู้หญิง
ใช่ครับ หนูมีหนูมีให้อีก เจ็ดหมื่นนะพี่ เจ็ดหมื่นเนี่ยก็เหลือประมาณ สี่แสนเองนะ ก็คือพูดง่ายว่า
สี่นิดๆ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฟรีดาวน์ คุณออกรถไม่ต้องใช้เงิน
คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการออกรถเนี่ยก็ถือว่าไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ออกผ่านง่าย
ใช่ ก็เลย
อืม
ก็เลยต้องรีบ รีบมาทำเลยนะครับว่าไอ้ Benelli ที เอ็น ที เนี่ย เพราะว่าเรายังไม่เคยทำตัวนี้นะครับแล้วก็คนคิดว่า
ใช่
Benelli เนี่ยมีแต่ตัวเล็กๆนะครับ หรือตัว ห้าร้อย ที่ขายดีนะครับ ก็จริงๆมันมีตัว เอ่อ ตัวนอกด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวไซส์ใหญ่ด้วย
ใช่ครับ นี่มันคือนี่ตัวนำเข้าใช่ไหมพี่ตัวนี้
ครับผมใช่ครับ
ที่ดูสเปคกันมาก็เครื่องยนต์ตามสเปคนะครับแปดร้อยกว่า
แปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี
อืมไม่กว่านะ
นะครับ ไม่กว่าไม่กว่าใช่ครับ
เก้าแล้วนะ
คือ คือความเข้าใจก่อน Benelli เนี่ยนะครับ มันเป็นแบรนด์อิตาลีนะ
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ ทางจีนเขาก็ไปซื้อหรือไปร่วมทุนนะครับ ก็เลยทำตัวเล็กออกมา
อ่า
เมื่อก่อนเนี่ย Benelli เนี่ย ถ้าใคร ใครทันนะก็จะเป็นรถทรงแบบว่าล้ำๆอ่ะ ล้ำกว่าชาวบ้านเขานะครับ
อืม
การออกแบบดีไซน์เครื่องยนต์ที่ใช้นะครับ
ครับ
หรือเครื่องยนต์ของค่ายอื่นนะครับมา
อืม
มาผลิตเป็นรถของตัวเองเนี่ย
อืม
คือมันเป็นรถที่เขาเรียกว่าอวกาศมากพูดตรงๆนะครับ แล้วก็
ใช่
เรียกว่าเป็นงานศิลป์ตามสไตล์อิตาลีเขาเลย
อ่ะเหมือนเหมือนเอาคนยุคก่อนหน้าเราย้อนเวลากลับมาดีไซน์ให้นะ
ใช่ครับ
ก็ในยุคยุคนั้นก็เลยมองว่าเอ๊ะมันดูแปลกๆนะ
อืม
มันมันดูเป็นรถอะไรก็ไม่รู้เลยไม่น่าใช้กัน
ใช่ แล้วแล้ว
นะ
แล้วรูปทรงมัน มันล้ำเกิน เขาเรียกว่า มันล้ำเกินยุค
อืม
นะครับคือคนอาจจะงงเมื่อก่อน Benelli ใช้สามสูบเนี่ยคนก็งงอะไรคือรถสามสูบ
เออ คุ้นกับหนึ่งสูบสองสูบสี่สูบ
อ่ามาสามสูบงงเลยคนไทยงง
อะไรวะ <laughs> เออ
นะครับเราก็เลยก็เลยมาเจาะกันตัวนี้แล้วกิจบอกว่าตอนแรกนะครับพื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยมันอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบ เก้าสิบแปดซีซี
อืม
นะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้ายี่สิบเอ็ดแรงม้าประมาณนั้นนะครับคือถามว่าแรงไหมนะครับถ้าใครเคยเคยเห็นตัวนี้วิ่งนะหรือเครื่องยนต์เนี่ยนะครับเสียงสไตล์อิตาลีเลยนะครับ
อืม ตาลี
ไม่นิ่มนวลอย่างญี่ปุ่นนะครับ
ไม่ไม่ไม่
เสียงเสียงโหดอ่ะต้องบอกว่าโหดนะขนาดเป็นพวกท่อเดิมเนี่ยเสียงก็ยังโหดนะครับแล้วก็มาดู
ครับ ดูภายนอกนะ
รูปลักษณ์กันเลยดีกว่า
ที่มองเห็นเลย ตรงนี้
ครับ
ชุดหน้ายื่นๆออกมาอย่างนี้คล้ายๆ
ครับ
อังกฤษจากแบรนด์ไหมพี่
อ่าซึ่งคนไทยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันหน้าตามันดู
ไม่คุ้นอะ
ไม่คุ้นนะครับแต่
ไม่ชอบสไตล์นี้เออ
คือ มาถึงยุคนี้ผมว่าน่าจะเริ่มคุ้นกันแล้วนะครับเพราะรถหลายๆทรงเนี่ยมันก็ออกแบบมาประมาณนี้นะครับในสไตล์ naked นะครับแล้วก็จุดเด่นนะครับอยู่ที่เครื่องยนต์สามสูบตัวนี้นะครับ
อ่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว อืม
นี่มีสามท่อนะครับ
แล้วดูคอท่อเลยพี่
ครับ
ใหญ่มากมันต้องมีสองนิ้วครึ่งได้ปะ
ใช่ครับท่อใหญ่มากแต่ว่าจูนมาจูนมาเครื่องแรงนะครับตัวนี้นะครับ
แรง แรงแล้วก็อันนี้น่าเป็นอะไรออย
อ่ามี oil cooler
ไม่มีหม้อน้ำนี่
นะครับหม้อน้ำงงสินี่มี
เฮ้ย
อยู่ด้านข้าง
นั่นแน่อ่า
นะครับ หม้อน้ำนะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับก็คือออกแบบมาหม้อน้ำอยู่ด้านข้าง
อืม ด้านข้างเลย
นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นจุดที่
อ่า
ค่อนข้างแปลกหลายๆคนก็งงเพราะว่ารถญี่ปุ่นนะครับหรือรถ
แปลกแปลก ครับ
หรือรถแม้แต่ยุโรปส่วนมากนะครับก็เอาหม้อน้ำไปด้านหน้า
อ่า ใช่แล้วพี่ แล้วก็ที่เห็นต่อมาคือโช้คอัพ
ครับ
เป็น upside down
อืม upside down
มาซ็อกกี้
ให้มาซ็อกกี้มานะครับดู
เฮ้ยยี่ห้อนี้คนไทยไม่ค่อยคุ้น
ครับผม
แต่ถ้าบอกว่ามันเคยอยู่ในดูคาติหลาย
ครับ
ๆ รุ่น
ครับ
<laughs> อาจจะคุ้นแหละ
คือทางยุโรปเนี่ยค่อนข้างนิยมนะนะครับโช้คตัวนี้นะครับคือดูขนาดขนาดแกนนะครับมันให้แกนขนาดห้าสิบมิลลิเมตรมา
อืม เฮ้ยปกติเราคุ้นกับ สี่สิบเจ็ด มิล
ใช่ครับประมาณสี่สิบกว่าๆนะครับเริ่มจากสี่สิบสองนะครับหรือรถเล็กๆก็ประมาณพวกสามสิบแปดนะครับ
อ่า สามสิบเจ็ดนินจาผมสามสิบเจ็ด
อืมสามเจ็ดสาม สามเจ็ดสามแปดนะครับตัวนี้ให้ให้มาแบบบิ๊กเบิ้มเลยนะครับสไตล์
เออ ห้าสิบกว่า
สไตล์รถบิ๊กไบค์ที่แบบ high performance นะครับ
แต่ว่ามัน adjust อะไรไม่ได้นะ
ครับผม
เป็นแบบตายตัว แล้วก็ตัวปั๊ม
ครับ
ระบบเบรกนะครับ ให้ Brembo มา
ครับ
ทั้งหน้าและหลังเลยนะฮะ
ใช่ครับเป็น Brembo
แล้วก็สายถัก
Brembo ตัวนี้จะเห็นอยู่ในพวก Ducati นะครับ
ใช่ นะครับพวก
Brembo
พวก อ่า เจ็ดเก้าหก
อ่าปั๊มหลังก็จะเห็นอยู่ใน
อะไรพวกนี้
Ducati เหมือนกัน
ใช
นะครับแล้วก็โช้คหลังจะให้มันเป็นของ
่
SARS นะครับ
อืม
ซาร์ก็ยี่ห้อน่าจะ
ก็
เอ่อคุ้นเคยนะเพราะว่าดู
มันคุ้นในดูกติไงพี่
ใช่ครับดู Ducati ก็จะเอามาใช้เหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วนะครับ
โอเค
ก็ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ย มันแทบจะเหมือนกับดูคาติเลยนะ
ครับ
ทั้งทั้งปั๊มทั้งโช้คอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวัสดุที่เอามาใช้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมก็แข็งแรงอยู่นะครับอาจจะมีน้ำหนักนิดนึง
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เลือกใช้โครงแบบ trellis frame ก็คือเป็นเป็นคล้ายๆเฟรมถัก
ครับ
นะครับก็ลดน้ำหนักไม่มีแชสซีกลางที่มันทำให้รถมันหนักเพราะว่าด้วยเครื่องยนต์ก็มีน้ำหนักอยู่แล้วนะครับถ้าใช้พวกแชสซีที่มันเป็นแบบแชสซีเต็มอย่างเงี้ยมันก็จะหนักขึ้นกว่าอีกนะ
อืม ใช่ครับชัสซีใช้เป็นเฟรมถักแบบท่อกลมนะครับก็
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะยังไม่คุ้นชินเพราะเราไม่เราไม่เห็นรถที่มันใช้เฟรมนะครับแต่ว่าพวกรถบิ๊กไบค์หลังๆเนี่ยหลายๆรุ่นก็ใช้เฟรมแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าเขาอาจจะมองว่ามันไม่แข็งแรง
อืม
กลัวขี่ไปแล้วมันบิดแล้วมันหักนะครับ
ครับ
แต่ผมว่าดูคาติเขาพิสูจน์มาแล้วว่ามันใช้ได้ดี
ในความเป็นจริงนะครับแข็งแรงมากแล้วก็สามารถให้ให้ตัวได้นะครับสามารถยืดหยุ่นได้นะครับแล้วสังเกตนะครับสวิงอาร์มนี่สวิงอาร์มสวิงอาร์มใช้เป็นลักษณะท่อกลมนะฮะท่อกลมเหล็กเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ ลดน้ำหนักเหมือนกัน
ไม่ได้ใช้เป็นแบบอลูมิเนียม
แล้วก็มีการออกแบบวิศวกรรมนะครับในเรื่องการความแข็งแรงนะครับมีคานค้ำพวกนี้นะครับ
อ่ะตรงนี้ ครับ
ก็ผมอยากให้ดูรอยเชื่อมหน่อยพี่
อืม
ดูดิ
ครับ
ไม่ไม่ขี้เหร่นะ
อืมนะครับ
ไม่ใช่งานแบบลวกๆนะครับ
งานทำมาดี
ทำมาดีนะครับ
ดูจุดตั้งโซ่นะครับตั้งระยะห่างโซ่นะครับไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีกแล้วนะครับคือ
อืม ใช่ครับอาจจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการตั้งนะครับ
ใช่ครับคือต้องบอกเลย Benelli เนี่ยนะครับทำทำออกมาล้ำเหมือนเดิมนะครับทุกรุ่นเขาล้ำตลอด
อืม
นะครับ อ่ะ
คือตอนนี้ยังไม่คุ้นไม่คุ้นตรงที่ว่าเอ่อระบบ ก่อนในในผมว่าในยุคนั้นอ่ะคนไม่คุ้นกับ trellis frame หรอก
ครับ
เนี่ยพี่นัทบอกว่าดูดิทุกวันนี้ หมกหมกทั้งนั้นรถใหม่ๆมาเป็น
ครับ
trellis frame หมดแล้ว
ใช่
นะ
โอเคนะครับมาดูอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกัน
โอเค ท่อ ผมเห็นท่อ
ใช่ครับท่อสามสูบนะครับ มารวม
มันมาสามบอกหนึ่ง
มันมาสามออกหนึ่งนะครับ
อืม
มันมารวม แล้วออกตรงไหน
ตรงตูดนี่เลยฮะ
ตรงท้ายนะครับ
นี่ครับตรงนี้เลย
คือโดยส่วนตัวชอบท่อออกตูดมาก นะครับชอบเป็นเรื่องการชอบบั้นท้ายหรือเปล่าไม่ใช่
อาจจะ อะไรไม่ใช่ตรงนี้
นะครับผมชอบชอบท่อออกเพราะว่ามันดู คือมันดูมันดูเขาเรียกว่ารถยุโรปอะ
อืม
นะครับแล้วก็ แม้แต่รถญี่ปุ่นหลายๆคนนะครับก็เวลาที่ ซื้อมาก็ ไปออกแบบทำท่อออกท้าย
ก็พยายามออกแบบนะเดินท่อมาให้มันออกตรงนี้
ใช่ ซึ่งซึ่งต้องบอกว่ารถที่มันไม่ได้ออกแบบมาตั้งแต่แรกเนี่ยพอมาดัดแปลงเนี่ยแน่นอนมัน
อืม
การจุดยึดเองนะครับหรือคุณภาพเองมันไม่ได้เหมือนรถที่ออกแบบมาโดยตรง
ครับ อ่ะพี่น้ำดูตรงนี้พี่ เมื่อกี้ที่พี่นายดูตรงคอท่อ อันเนี้ยพี่เห็นไหมครับเขาหลบเขาหลบ swing arm เพื่อให้ท่อเดินมาตรงนี้ตั้งใจมาเลย
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นรถที่ไปแปลงเพื่อให้ออกตูดอย่างเงี้ยส่วนมากท่อตรงแถวๆเนี้ยครับมันจะยื่นออกมาจากตัวรถมาไม่ดูไม่ค่อยสวย
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือเขาออกแบบมาเลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะติดนะครับหรือวิ่งวิ่งไปท่อหลุดนะครับ
อ่าหรือว่าไปโดนท่อเท้าไปโดนอะไรอย่างงี้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับ
ใช่ไม่ต้องกังวลเลย
แล้วก็ผมมองว่า อ่าหลายคนให้ความสำคัญกับเฮ้ยถ้าเกิดท่ออยู่ตรงกลางเนี่ย balance รถมันจะดีกว่าไหม
ครับ
พี่ว่ามีผลไหมพี่
คือแน่นอนนะครับคือ
อืม
balance มันก็ดีแล้วก็แล้วก็สังเกตพอท่อมาอยู่ตรงกลางเนี่ยชุดท้ายมันแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะเพราะว่ามันเป็น
อืม ใช่ครับ
ชุดชุดเฟรมอลูมิเนียม
ครับ
นะครับตรงนี้ไม่ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเหลือแต่เบาะด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นชุดไฟเลี้ยวกับชุดเขาเรียกว่าชุดยึดทะเบียน
อืม อ่าอยู่ทะเบียน
เวลาที่เราถอดนะครับเราถอดยกชุดนี้เลย
สี่ตัว
สี่ตัวนะครับ
แล้วก็ตัดสายไฟ
กลายเป็นรถท้ายเปลือยไปเลย
คือผมเชื่อทุกคนเอาไปถอดทิ้งอยู่แล้ว
ใช่ครับเท่เลยนะครับ
เท่มากนะครับ
คือรถรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าไปจอดที่ไหนนะครับคนต้องเดินมาดูแน่นอน
เดินมาดูว่ามันรถอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
ใช่เพราะว่า เพราะว่าหายาก
ใช่ครับ
เราเรายังไม่ค่อยเห็นเลยนะบนท้องถนนซึ่ง
ใช่ครับ
ถามว่าตัวนี้เนี่ยถ้าใครชอบความแปลกใหม่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับแล้วก็ถามว่าคุณภาพ
อืม
Benelli สำหรับรถตัวนอกผมว่ามันโอเคนะ
อ่ะ
เครื่องยนต์เสียงโหดนะครับโหดตามสไตล์อิตาลีเนี่ย
นี่พี่ดูนี่บางคนหน้า
อืม
คาร์บอนนะครับ
ครับให้มันเป็นคาร์บอนเลย
นี่ให้มาเลย เป็นคาร์บอนแท้ด้วย
แบบนี้
ดูด้านไหนก่อนโอ้ชัดคาร์บอนแท้นะครับ
ครับ อืม ดูหน้าเรือนไมล์กันนิดนึง
ครับก็ เดินไหม ดูครับ ยังไม่ได้แกะฟิล์มเลยนะ
ครับ
อืม
ก็เป็นวับรอบแบบเข็มนะครับแบบอนาล็อกนะครับแล้วก็
อ่าผสมดิจิตอล
ปนกับ ตัวเลขดิจิตอลนะครับ
นี่ดูกุญแจหน่อย
อืม
กุญแจให้มาโอ้ยแยะเลยสี่ดอก กุญแจก็พับได้นะครับตามสไตล์ Benelli ที่เขาทำมานะครับ พกเก็บง่ายนะครับจะใช้ก็รับเรียบร้อยครับเสียบ
อืม
แอบสงสัยนิดนึงพี่
ครับ
มันมันลึกไปหน่อย
มันลึกไปหน่อย
ใช้ยาก
นะครับคือ
นิดนึง
ซ่อนไว้นะครับเวลาพี่ๆตำรวจเรียกนะครับเวลาที่เราวิ่งขวานะครับเขาจะมาดึงกุญแจนะครับ
อ่ะ
พี่ตำรวจล้วงให้หาไม่เจอหาไม่เจอนะครับหรือล้วงยาก
อันนี้ผมมองว่า Benelli เขา อาร์ แอนด์ ดี ในไทยอีกแล้ว
ไอเดียไทยนะครับ
อ่ะอันนี้คือพบเจอปัญหาแล้วแก้ตรงนี้โดยตรงจุดด้วย
ใช่ครับ เจอเจอพี่ตำรวจบ่อยนะครับเลยซ่อนไว้ลึกๆจะได้ดึงยาก
แล้วก็จะหยิบยากเพราะว่าพี่เขาจะใส่ถุงมือไง
ครับผม
เวลาหยิบกุญแจจะหยิบยาก
อืม
อ่ะมันจะถ่วงเวลาได้นิดนึงนะครับ
โอเคนะครับ ก็ส่วนเบาะนั่งนะครับมีสำหรับคนซ้อนเหมือนกันแต่คนซ้อนอาจรู้สึกว่า
อ่า
เล็กไปนิดนึง
อ่ะ
นะครับก็
แต่ผมเชื่อว่าพี่ๆที่ขับรถสไตล์นี้แฟนตัวเล็กๆคนอยู่แล้ว
อ่ะแน่นอนไม่น่ามีปัญหานะครับ
แน่นอน <laughs>
เอ่อตัวแฮนด์นะครับให้มาเป็นแฮนด์อ้วนแบบนี้
อืม
นะครับซึ่งถ้านั่งแฮนด์มันไม่กว้างมากนะครับแล้วก็คลัตช์นิ่มถือว่านิ่มนะ
ใช่ แสดงว่าต้องมี
ถ้า
slipper clutch สิ
slipper clutch ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ต้อง
อืมตอบไม่ได้นะแต่ว่าคลัตช์นิ่มอย่างนี้
ครับผม
นี่พี่ โดมิโน่ด้วย ไม่ธรรมดานะครับ
นะครับ ใช่เอาไว้ต่อเล่นที่บ้านกันได้
ไม่ใช่นะพี่
ไม่ใช่นะครับ
มีมียี่ห้อนะครับใช้ของดีนะครับ
อืม
นี่ นี่ก็น่าจะเป็นของโดมิโน่เหมือนกันครับ
ครับผม
แต่คนไปเปลี่ยนนี่ชุดเป็นพันเลยนะ
อืม
ประกับพวกนี้นะครับ
โอเคงั้นสรุปนะครับคิดว่าไง ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น เหลือ voucher ซื้อจริงๆประมาณ สี่แสน
สี่แสนเหรอ
ถ้าอ่ะอย่างอย่างรถในคลาสญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ในคลาสแปดร้อย เก้าร้อยก็อยู่ประมาณ สามแสนถึงสี่แสนเหมือนกัน สามแสนปลายถึงสี่แสน
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าตัวนี้เป็นไง
ก้ำกึ่งนะ
หึ
ก้ำกึ่ง
ถ้าชอบความ
ถ้าชอบความแบบว่าแปลกใหม่
ไม่เหมือนใคร unique
unique ใช่ขี่ไปที่ไหนแบบเฮ้ยรถอะไร Benelli เหรอแต่ถ้าคุณขี่แบบรถญี่ปุ่นทั่วไปเห็นเกลื่อนกลาดก็อาจจะแบบอืม
อืม อืม
ก็ก็นะ
ครับ
แต่ว่าเฮ้ยรถอะไรครับแต่ต้องเดินมาดูบ้างละเฮ้ยนี่
อืม
หม้อน้ำ
ครับ
หม้อน้ำอยู่นี่ oil cooler อยู่ข้างใต้ไง
อืม
โธ่ดีไซน์ล้ำ
ก็ถือว่าเขาทำออกมาก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เนาะ
ใช่พี่
สำหรับคนที่ ไม่อยากจะ ตามกระแส
มามาผมผมชอบสไตล์
นะครับ อืม
ลายนี้คุณขี่ไปไหนผมเชื่อว่า คุณจะเป็นจุดสนใจของทุกคนแน่นอน
อืมนะครับ
ไม่ว่าคุณจะขี่ไปทำงานเพื่อนร่วมงานคุณจะต้องมาถามซื้อรถอะไรมาขี่ครับเนี่ย
ครับ
หรือเวลาไปกิจกรรมรวมกลุ่ม โหทุกคนจอดพร้อมกันรถคุณเด่นแน่นอน
อืม
มั่นใจ
แล้วก็ตอนนี้ทาง Benelli ก็จะมีศูนย์บริการมากขึ้นนะ
ใช่ครับที่เราก็เปิดแล้ว
ก็เรื่องเรื่องศูนย์บริการหรือเรื่องเคลม warranty เนี่ยก็กังวลน้อยลงดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆเขาเข้ามาทำตลาดได้หลายปีแล้วนะครับแรกๆโอเคอาจจะตะกุกตะกักหน่อยตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ก็ถือว่าน่าจะสบายใจได้เปาะหนึ่งนะครับโอเคถ้าใครอยากจะมาดูตัวจริงนะครับก็มาดูได้ที่
อืม
Benelli พระรามห้า
ใช่ครับอยู่ตรงวงเวียนพระรามห้าถนนราชพฤกษ์นะครับ
นะ ใช่อยู่ศูนย์เดียวกับ เอ็ม ได
เอ็ม ไดเลยที่เดียวกันก็ใครมาผมบอกเลยคำเดียวว่าอย่าลงอุโมงค์
ครับ
ลงอุโมงค์เลย นะครับก็มาวนวงเวียนก็จะเห็นอยู่ตรงหัวมุมนะครับ
แจ้งเซลล์แจ้งเซลล์ได้ถ้าไม่อยากดูรุ่นนี้เขาจะพากันไปเพราะมันซ่อนอยู่
แจ้งเซลล์ได้ผู้จัดการ ผู้จัดการเป็นผู้หญิง
ผู้การผู้หญิงนะครับเซลล์ผู้ชาย
พูดแค่นี้ เฮ้ย <laughs> มาคุยกับผู้จัดการดีกว่า
ครับผม ก็เขามีส่วนลดให้นะครับอย่างที่ผมบอกหรืออาจจะมีเพิ่มเติมหรือของแถมอะไรเนี่ยถ้าใครสนใจจริงๆนะครับลองคุยกับผู้จัดการได้เลย
อ่ะ มาคุยได้เลย
นะครับคันนี้ขายได้ขาย
ใช่แล้ว
นะครับ
ถ้าขายไม่ได้
ขายไม่ได้ก็ก็ขายขายเหมือนกัน
จอด จอด จอดกลับที่เดิมนะครับ
<laughs> โอเคนะครับ
โอเควันนี้ PlayFulRide ก็ล่ำลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรถเข้ามาอีกคันหนึ่ง
โอเค
แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ